เมนูวันนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆ ผัดบวบใส่ไข่ให้ลูกๆทานกันนะคะ เริ่มจากหาบวบเอาให้อ่อนหน่อยก็ดีนะคะ จะได้อร่อยนะคะ หั่นบวบเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ แล้วก็เตรียมไข่ไว้2ฟองค่ะ ไม่ต้องตีให้ละเอียดนะคะ แค่เอาส้อมคนๆๆนิดหน่อยก็พอค่ะ เตรียมไว้นะคะ เตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รสดี 1 ช้อนชา และน้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ เตรียมไว้ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราจะใช้วันนี้จะใช้เนื้อหมู3ชั้นนิดหน่อยนะคะ ใช้เนื้อหมู3ชั้นนิดเดียวค่ะ เตรียมกระเทียมนะคะ มาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงค่ะ ให้กระเทียมเริ่มหอมนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่หมู3ชั้นลงไปเลยค่ะนะคะ ผัดให้สุกค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ เมนูนี้จะน่าทานมาก เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการใส่ไข่นะคะ ให้ไข่เราดูฟูนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยบวบค่ะ ผัดสักครู่นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดเดียวนะคะ ให้บวบสุกนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เราจะปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะ เพื่อให้บวบได้สุกนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าบวบสุกเนื้อเขาจะใสๆนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนบวบจะเป็นเนื้อใสแบบนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เตรียมไว้ตามลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ ปิดฝาไว้เลย ให้ไข่เขาค่อยๆสุกขึ้นมา และเราจะค่อยๆพลิกขึ้นมานะคะ ไม่คนนะคะ ค่อยๆพลิกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ให้ไข่เป็นชิ้นอยู่นะคะ เขาจะเป็นแผ่น จะสวยจะฟูมากนะคะ จะน่าทานมากนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆคนนิดหน่อยนะคะ ทุกอย่างสุกแล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ ทำง่ายๆแบบนี้แต่ว่ารับรองว่าอร่อย แล้วก็ให้ลูกน้อยของเราทานได้เลยค่ะ